สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้มีสาระความรู้ที่เกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน ฉุกเฉินนะคะ จากทุกธนาคารเลยค่ะ เรามาฟังกันนะคะว่ามีธนาคารอะไรบ้าง จากที่สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆนะคะ กลายเป็นอุปสรรคของประชาชนในวงกว้าง ทำให้รัฐบาลและธนาคารร่วมมือกันออกมาตรการกู้เงินฉุกเฉินนะคะ และสินเชื่อต่างๆ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในระยะนี้ เรามาดูกันนะคะว่ามีธนาคารอะไรบ้าง สินเชื่อฉุกเฉิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.นะคะ จะมีโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ปลอดชำระต้นเงิน และดอกเบี้ย 6 เดือนแรก ดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ต่อเดือน และไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ เรามาดูคุณสมบัติกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง คุณสมบัติเป็นเกษตรกรนะคะ และเป็นครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ได้รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ไม่ต้องมีหลักประกัน และอัตราดอกเบี้ยแค่ 0.1% ต่อเดือนเท่านั้น ระยะเวลาจ่ายสินเชื่อ ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน นัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 นะคะ ถึง 30 ธันวาคมเลยทีเดียว ระยะเวลาในการชำระ ปลอดการชำระต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือนนะคะ 6 เดือนแรกนับจากวันที่กู้ กำหนดชำระคืนแล้วเสร็จภายใน 2 ปี 6 เดือนนับจากวันที่กู้ และสามารถแบ่งงวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืน ดังนี้นะคะ งวดชำระรายเดือนก็คือมี 24 งวดนะคะ งวดละ 429.17 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราย 3 เดือน 8 งวด งวดละ 1,287.5 บาท หรือจะเป็นราย 6 เดือน 4 งวด 2,575 บาทเท่านั้นเองค่ะ ท่านใดที่เป็นเกษตรกรก็สามารถไปยื่นกู้กับธนาคารธกส.ใกล้บ้านได้เลยนะคะ เรามาดูกันบ้างนะคะสำหรับธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินนะคะ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 10,000 บาทเช่นกันค่ะ อัตราดอกเบี้ยเพียง 0.1% ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนนานถึง 2 ปี โดยไม่ต้องชำระเงินกู้ 6 งวดแรก ไม่ต้องใช้หลักประกัน เปิดให้บริการจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ ใครที่มีคุณสมบัติที่จะยื่นกู้ได้นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน คุณต้องมีบ้านใช่ไหมคะ มี บ้านเลขที่สามารถติดต่อได้ ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน 30,000 บาท ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เช่น พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถโดยสารแท็กซี่ สามล้อมัคคุเทศก์เป็นต้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือไม่ก็โทรไป หรือถ้าเราอยู่ใกล้ธนาคารก็สามารถไปได้ด้วยตัวเองเช่นกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า สินเชื่อพิเศษ มีสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำด้วยนะคะ ของธนาคารออมสิน เป็นยังไงกันบ้างเรามาฟังกันเลยค่ะ รายละเอียดสินเชื่อ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน ให้ผ่อนชำระคืนนานถึง 3 ปี โดยการค้ำประกันนะคะ เปิดให้บริการจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 คุณสมบัติผู้กู้นะคะ เป็นสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ แต่รายได้ลดลง หรือขาดรายได้ เนื่องจากรับผลกระทบจากโควิด -19 และภัยอื่นๆนะคะ สามารถที่จะไปสอบถามที่ธนาคารได้โดยตรงเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครมีความเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ และยังไม่มีหนทางที่จะหาเงินมาบรรเทาความเดือดร้อนยังไง นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ธนาคารออมสินยังมีสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนอีกด้วยนะคะ เรามาฟังกันดูว่ามันคืออะไรกันนะคะ ก็คือคุณสมบัติผู้กู้เป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สนับสนุนการท่องเที่ยวทั้งทางตรงและทางอ้อม ผู้มีอาชีพอิสระหรือค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พนักงานหรือลูกจ้างที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ โดยทั้ง3คุณสมบัติข้างต้นนี้ต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ จำนวนเงินให้กู้เรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่ ให้กู้ตามความจำเป็นและสามารถในการชำระคืนไม่เกินรายละ 50,000 บาท ทั้งนี้เมื่อรวมเงินกู้คงเหลือตามสัญญาของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภทกับจำนวนเงินกู้ครั้งนี้นะคะ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายค่ะ ระยะเวลาชำระเงินกู้ ให้กู้ได้ไม่เกิน 3-5 ปีนะคะ ระยะเวลาในการปลอดชำระหนี้คือ 6 งวดแรกไม่ต้องจ่ายค่ะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 1. อัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อเดือน 2. อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เป็นไปตามประกาศของธนาคารออมสินนะคะ หลักประกันการกู้เงินสามารถใช้หลักประกันประเภท 1 ประเภทใดดังนี้ 1. กรณีผู้มีรายได้ประจำใช้บุคคลค้ำประกันค่ะ ผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติตามคำสั่งของธนาคารออมสิน เรื่องการให้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน 2. ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำที่ประกอบอาชีพอิสระเป็นรายได้เสริม ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรม ขนาดย่อม หรือบสย.โครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการนะคะ ค้ำประกันได้เต็มวงเงิน โดยผู้กู้เป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อ ซึ่งเป็นไปตามที่บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม กำหนดไม่เกิน2% ต่อปี ตลอดอายุสัญญาค่ะ เรามาดูค่าธรรมเนียมกันเลยดีกว่านะคะ ค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อดังนี้นะคะ 1. วงเงินกู้ไม่เกิน 10,000 บาท ให้เรียกเก็บในอัตรา 200 บาทต่อสัญญา วงเงินกู้ตั้งแต่ 10,001 บาทถึง 20,000 บาท ให้เรียกเก็บในอัตรา 400 บาทต่อสัญญานะคะ 3. วงเงินกู้ตั้งแต่ 21,000 ถึง 30,000 บาท ให้เรียกเก็บในอัตรา 600 บาทต่อสัญญา 4. วงเงินกู้ตั้งแต่ 31,000 ถึง 40,000 บาท ให้เรียกเก็บในอัตรา 800 บาทต่อสัญญา 5. วงเงินกู้ตั้งแต่ 41,000 ถึง 50,000 บาท ให้เรียกเก็บในอัตรา 1,000 บาทต่อสัญญานะคะ ค่าธรรมเนียมอื่นให้เป็นไปตามประกาศธนาคารออมสินเรื่อง อัตราค่าธรรมเนียมบริการประเภทต่างๆ เรามาฟังเงื่อนไขอื่นๆกันดีกว่านะคะ ธนาคารให้สิทธิประโยชน์แก่ลูกค้าทำประกันคุ้มครองการบาดเจ็บและการเจ็บป่วยด้วยภาวะการติดเชื้อไวรัสโคโรนา วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท โดยธนาคารเป็นผู้จ่ายค่าเบี้ยประกัน ขั้นตอนการลงทะเบียน ยื่นเรื่องขอกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถึง 30 กันยายน 2563 เริ่มอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาได้ตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 31 ตุลาคม 2563 คุณผู้ฟังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หรือ call center 1115 เรามาฟังสินเชื่อกรุงไทยต้านภัยโควิดกันบ้างนะคะ รายละเอียดสินเชื่อของธนาคารกรุงไทย ต้านภัยโควิด ดอกเบี้ยต่ำ 2% คงที่ 2 ปี วงเงินสูงสุด 20 ล้านบาท ฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกัน บสย. 4 ปี ยกเว้นค่าธรรมเนียม และค่าที่ปรึกษาสินเชื่อ ฟรีบริการ Cash Management Package โอนรับจ่าย 1 ปี คุณสมบัติผู้กู้ ลูกค้าของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น ต้องเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ หรือจะสอบถามที่ธนาคารโดยตรงก็จะสะดวกดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลที่ทางช่องคิดนิดเดียวนำมาฝากคุณผู้ฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสภาวะตอนนี้นะคะ ถ้าใครเดือดร้อนต้องคิดให้รอบคอบนะคะ เพราะตอนนี้มีแหล่งการช่วยเหลือสำหรับเงินกู้มากมาย แค่เราหาความรู้และสอบถามเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ